สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Beginning to Unity 3D สำหรับการเรียนรู้การสร้างเกมนะครับโดยโปรแกรม Unity สำหรับตัวอย่างนี้ครับเราจะทำการทดลองในเรื่องของ texture นะครับก็คือการนำเอาพื้นผิวที่เป็นภาพ 2D นะครับมาทำการห่อหุ้มตัว Object นะครับหรือว่าวัตถุภายในซีนของเกมนะครับ ครับที่แถบของ Project ครับเราสามารถที่จะ import new asset เข้ามานะครับเพื่อที่นำเอา texture ภายนอกเข้ามาร่วมกับโปรเจกต์ในการประมวลผลนะครับ เลือกในส่วนของ new import asset จากนั้นครับทำการหาที่อยู่ของ texture ที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมมี texture ของกล่องเตรียมไว้นะครับ แล้วทำการ import เข้ามา ก็จะปรากฏรายละเอียดของ texture นะครับอย่างบริเวณแถบของโปรเจกต์เราสามารถที่จะคลิกนะครับและลากไปวางที่ Object ที่เราต้องการได้ทันทีนะครับ Unity ก็จะทำการห่อหุ้ม texture ให้กับ Object โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับและเช่นเดียวกันครับกรณีที่เราต้องการที่จะเพิ่มในส่วนของ texture เข้ามานะครับแล้วก็ import new asset ทำการเลือก texture ที่เราต้องการนะครับ และลากไปวางอย่างวัตถุที่เราต้องการนะครับ เมื่อดูในซีนของเกมครับเราก็สามารถที่จะเห็น texture นะครับหรือว่าพื้นผิวที่ Unity นะครับห่อหุ้มให้กับวัตถุนะครับทำการ render หรือว่าประมวลผลออกมา ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำเอา texture จากภายนอกครับมาทำการห่อหุ้มให้กับตัวโมเดลได้นั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องของการเรียนรู้พื้นฐานของ texture นะครับหรือว่าภาพ 2D ที่จะนำมาห่อหุ้มให้กับโมเดลวัตถุ 3D ครับ ขอบคุณครับ